สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจ เมื่อนี้ครับเช่นเก่าคือเดิมมาชี้เป้ารถแทรกเตอร์สวยๆคันงามๆครับมาฝากมาต้อนกับเพื่อนๆ FC กับท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับเอามาพ้อกันเมื่อนี้อยู่ที่พ่อกูแทรกเตอร์ <laughs> เอามีแทรกเตอร์คันงามๆนี่ครับนี่ แทรกเตอร์หน้าตาหล่อๆเต็มๆสีบ่มีห้อยขูดห้อยเขียด ตัวนี้เป็น L5018 ครับเป็นรถปีพ.ศ. 61ครับ2561ตัวนี้คันนี้ชั่วโมงทำงานหน่อยๆ ครับนี่มาให้เพื่อนๆ FC ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาใบด้านหน้าครับยังคือเก่าเต็มๆเลยครับเดี่ยมมงๆครับดันดินครับนี่ดันขั้นแท้มาเรียบร้อยสำหรับรถแทรกเตอร์ kobota แต่ว่าคันนี้บ่ได้เสริมท่อไอเสียให้เด้อหูดังอยากดำจักหน่อยครับย่ามใส่ <laughs> หรือบ่งั้นก็คือซื้อเติมเสริมเอาวันเถาะเอานี่ครับนี่ ภายนอกเกิงกันรอบๆคันสะกอนสำหรับดอกยางนี่ก็อาจจะอยู่วาง 60% เนาะครับมีรอยนั่นจักหน่อยอยู่นี่ครับนี่จากหมดอยู่จากซึกแต่ว่าเฮาก็ใช้งานได้อีกโดนอยู่ครับ สำหรับแม่ร่องสี บ่ทันได้มีการแต่งสีเฮ็ดสีนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถเดิมๆ 100% เลยสำหรับ FC พี่ๆน้องๆหรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจ นี่ครับนี่เบิ่งไปพร้อมกันครับแล้วก็ จังพวกนี้ก็เดิมๆครับบ่ได้แต่งได้เติมมารถมาตามสภาพนี่แต่ว่าเฮ็ดใหม่นั่นคือของเหลวพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกอันนี้เจ้พินเพิ่นจัดการเลยครับเอามาแล้วเพิ่นเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยล้อหลังดอกยางนี่ยังเต็มๆนะครับ 80% ได้ครับยังใส่งานได้อีกโดนอยู่สำหรับล้อหลังนะครับหลังคาบ่แตก นี่คันนี้หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ บังแดดบังฝนบังลมได้สำหรับรถแทรกเตอร์ kobota L5018 ครับส่วนชั่วโมงการเฮ็ดงานเดี๋ยวเบิ่งไปนำครับว่าชั่วโมงเพิ่นเท่าใด ตัวนี้คันนี้ชั่วโมงอยู่ที่846ชั่วโมงครับ สำหรับรถไถคันนี้แทรกเตอร์เนาะเดี๋ยวให้น้องเพิ่นมาติดเครื่องให้เบิ่งยกหางยกแขนให้เบิ่งครับแต่ว่าหางคันนี้อาจจะบ่ได้ kobota นะครับอาจจะได้ตัวยี่ห้อ ITT แต่ก็ใช้ดีคือกันครับได้หางใหม่ 100% บ่ทันได้จุ่มขี้ดินแล้วครับแถมให้เลยจัดไป3ชิ้นครับอุปกรณ์สำหรับรถแทรกเตอร์ L5018 ปี61นะครับ อันนี้ปี61ตัวนี้ครับล้อหน้าล้อหลังเอาบัดนี้สิฟังเสียงให้เพื่อนๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงเบิ่งจักคราวก่อน นี่แช่เดียวครับ แช่เดียวบึ้มๆเลย รถคันนี้มีเสริมล้อให้พร้อม มีครอบให้น้ำครับกันขูดกันเฉียดให้พร้อม ได้ละ โอ้ตัว L มันจะอยู่ L มันจะอยู่ด้านนี้เนาะฝากระโปรง เอา <laughs> อยู่ด้านไหน เอาฟังเสียงเบิ่งครับ เสียงนิ่มๆ เดี๋ยวให้น้องมาเปิดฝากระโปรงให้เบิ่ง นั่น โอ้สุดยอดครับนี่ อันนี้เครื่องแน่นๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมหรือว่า FC ต้องการมาขับเบิงจะมานะครับมาทดสอบทดลองเบิง รถคันนี้นี่แล่นอยู่ที่ 700-800 4 นาทีชั่วโมงนะครับ800กว่าชั่วโมงแต่ อันนี้ก็ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวออก ครบเซต นะครับนี่เปิดไฟตา ไฟตาออกนะครับไฟตาโอ้มีติดเดไลท์พร้อมนี่ สวยครับ สวยนะครับรถสวยๆเลย เอาฟังเครื่องแล้วก็มายก เอายกหางให้จักบาทเนี่ยบาทนี่ ยก หน้าเกิน นี่ โอ้ ลงเลยครับ กำลังเหลือล้นครับให้โดริกแน่นอนมาตรฐานอ้วนยกล้อเหินได้อีกตั้งหาก ครับเบิ่งข้างหลังครับบัดนี้ อันนี้บอกก่อนว่าเป็นฐานใหม่นะครับ นี่ ยกหางซี่แค่แรกขึ้นฟ้าเลยครับ มาตรฐาน วารันตีเลยว่ารถคันนี้นี่ ไปได้ไปคุ้มนะครับ อุปกรณ์3ชิ้นมีโรตารี่ให้พร้อมนะครับ เอาดับซะไส้บัดนี้ ปิดเครื่องเลย ครับ นี่เปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ 375,000 บาทครับ เอาย้ำอีกที่ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ 375,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้น มีเล่มมีหยังครบพร้อม พร้อมโอนกันนะครับสำหรับรถแทรคเตอร์คูโบต้า เอามาแล้วสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากต่อรองสอบถามได้ที่เจพินนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ ขายกันในราคาพิเศษ 37,500 บาท เอาว่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ